สวัสดีค่ะ ต้อนรับคุณผู้ชมเข้าสู่รายการข่าวการศึกษากับดิฉันนิตยาดวงแก้วค่ะ บอร์ดกคศ.มีมติปรับแก้ไขหลักเกณฑ์ประเมินวิทยาฐานะ เปิดทางใช้ผลจากการปฏิบัติหน้าที่ หรือผลงานนวัตกรรมเชิงประจักษ์ และเห็นชอบปรับแก้ระบบย้ายครู TRS ค่ะ ศาสตราจารย์ดร.นฤมล ภิญโญสินวัฒน์รัฐมนตรีว่าการกระทรวงศึกษาธิการกล่าวภายหลังการประชุมคณะกรรมการข้าราชการครูและบุคลากรทางการศึกษาหรือกคศ.ว่าที่ประชุมได้อนุมัติให้แก้ไขเพิ่มเติมหลักเกณฑ์และวิธีการประเมินตำแหน่งวิทยาฐานะข้าราชการครูและบุคลากรทางการศึกษาโดยกำหนดคำนิยามและลักษณะของการนำเสนอผลงานนวัตกรรมเชิงประจักษ์ให้มีความชัดเจนเพิ่มความหลากหลายให้แก่ข้าราชการครูและบุคลากรทางการศึกษาในการเสนอผลงานทางวิชาการเพื่อขอมีหรือเลื่อนเป็นวิทยาฐานะเชี่ยวชาญและเลื่อนเป็นวิทยาฐานะเชี่ยวชาญพิเศษซึ่งคุณครูสามารถเลือกได้ว่าจะส่งเป็นรายงานการสร้างหรือพัฒนานวัตกรรมเชิงประจักษ์หรือรายงานการวิจัยซึ่งการทำรายงานในส่วนนี้ก็เพื่อให้ข้าราชการครูและบุคลากรทางการศึกษาได้มีทักษะการคิดวิเคราะห์สังเคราะห์การสร้างหรือพัฒนานวัตกรรมและวิจัยเพื่อยกระดับคุณภาพการศึกษาโดยเฉพาะในวิทยาฐานะเชี่ยวชาญหรือเชี่ยวชาญพิเศษที่ต้องแสดงให้เห็นว่าเป็นผู้ที่มีความรู้ความสามารถทางวิชาการด้วย จากการรับฟังเสียงของครูได้รับทราบว่าการเสนอผลงานวิจัยเป็นภาระหนักในขณะที่ครูมีผลงานดีๆจากการปฏิบัติหน้าที่จริงมากมายหลักเกณฑ์ที่แก้ไขนี้จะช่วยให้ครูสามารถนำผลงานเชิงประจักษ์มาเสนอได้ซึ่งจะสะท้อนความเป็นจริงของการทำงานและที่ประชุมได้มอบหมายให้สำนักงานกคศ.พิจารณาเพิ่มเติมในส่วนของการนำผลงานเชิงประจักษ์ในรูปแบบรางวัลมาเสนอกคศ.พิจารณาอีกครั้งด้วยเพื่อเป็นการเพิ่มทางเลือกที่หลากหลายและครอบคลุมที่สุด ในส่วนของการประเมินผลงานทางวิชาการสำหรับวิทยาฐานะเชี่ยวชาญและวิทยาฐานะเชี่ยวชาญพิเศษผ่านระบบ DPA ยังกำหนดให้มีการประชุมคณะกรรมการประเมินผ่านสื่ออิเล็กทรอนิกส์เพื่อให้คณะกรรมการได้มีการแลกเปลี่ยนดุลยพินิจในการพิจารณาผลการประเมินและข้อสังเกตของผลงานทางวิชาการร่วมกันอีกครั้งหนึ่ง เพื่อให้มีความเหมาะสมและเป็นไปในทิศทางเดียวกันโดยไม่เปิดเผยชื่อและตัวตนของคณะกรรมการประเมินและให้การดำเนินการประชุมอยู่ในชั้นความลับทุกขั้นตอน นอกจากนี้ที่ประชุมยังหารือเรื่องการพัฒนาระบบย้ายครู TRS ระยะที่ 3 โดยที่ประชุมเห็นชอบแนวทางการพัฒนาหลักเกณฑ์และวิธีการย้ายข้าราชการครูโดยเน้นความยืดหยุ่นในการดำเนินการให้มากขึ้นอย่างเช่นขยายพื้นที่ในการเลือกยื่นคำร้องให้ครูสามารถเลือกสถานศึกษาใดก็ได้ในสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาอื่นในจังหวัดเดียวกัน ส่วนตำแหน่งว่างที่ใช้รับย้าย เดิมกำหนดให้ระบุได้เพียง 1 วิชาเอกต่อ 1 อัตราว่าง ก็ปรับเป็นสามารถระบุกลุ่มวิชา หรือทางหรือสาขาวิชาเอกได้สูงสุด 3 วิชาเอกต่อ 1 อัตราว่าง เพื่อความยืดหยุ่นในการพิจารณาย้ายเป็นต้น การใช้ระบบดิจิทัลจะช่วยลดภาระค่าใช้จ่ายในการจัดทำเอกสารคำร้องของครู จากเดิมครั้งละ 200-300 บาท เมื่อมีคำร้องขอย้ายเฉลี่ยปีละประมาณ 70,000 คำร้อง จะช่วยลดค่าใช้จ่ายได้ประมาณ 14-21 ล้านบาทต่อปี สอดคล้องกับนโยบายลดภาระงาน และไม่ให้มีการเรียกรับผลประโยชน์ใดๆจากครู ทั้งนี้การดำเนินการยังคงยึดหลักธรรมาภิบาล หลักคุณธรรม จริยธรรม ความเสมอภาค และประโยชน์ของทางราชการ